เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LFF Life for Fun นะครับผม วันนี้ก็มาในช่วงของอัปเดต patch สี่จุดศูนย์จุดเจ็ด ประจำวันที่ สิบสอง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับผม โอเค มาเรามาดูกันว่าจะมีรายละเอียดอัพรายละเอียดอัปเดตอะไรบ้างนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมก็ไม่ค่อยมีเวลามากนะฮะ โอเค เรามาดูกันที่ปรับสมดุลนะครับผมหนึ่งเลยก็คือ Demented Shaman นะครับ สกิล ulti ของ Demented Shaman นั้นหากสกิล ulti ถูกลบล้างก่อนโดนสกิลจะส่งผลให้ ulti ติด cooldown สามสิบ วินาทีนะครับ มาเรามาดูข้อนี้กันนะครับเอ่อ Demented Shaman นะครับ ก็คือสกิลอ่ะจะ ulti ไปจะ cooldown ทั้งหมด สิบห้า วินะครับ ทุกคนเห็นใช่ไหมครับ ทุกคนจะเห็นว่า cooldown ทั้งหมด สิบห้า วิ แต่คราวเนี้ยถ้าเกิดว่าโดนลบล้างในกรณีที่โดนลบล้างก็อย่างเช่นโดนดาบ perk ของดาคอนิกตัวนี้ แล้วผมจะทำให้ดูนะครับว่ามันจะ cooldown สามสิบ วิยังไง ก็คือเมื่อก่อนอาจจะ cooldown เท่าไหร่ผมไม่รู้ แต่ตอนนี้ปรับให้เหลือ สามสิบ วินะครับปึ๊บ นี่ ตอนนี้เหลือประมาณ สิบห้า วิ แล้วก็ลบไป เห็นไหมครับว่าก็จะกลับมาติด cooldown ทั้งหมด สามสิบ วิเช่นเดิมนะครับ ไม่ไม่แบบคือเรียกอะไรอ่ะไม่ไม่ cooldown สิบห้า วิแล้วนะ รู้สึกหรือเมื่อก่อน cooldown เท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะครับ ถ้าอยู่กับตัวก็ถ้าเกิดโดนลบล้างก็จะ cooldown สามสิบ วินะครับ ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับว่า cooldown สามสิบ วิ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ใช้เองอัตโนมัติจะ cooldown ทั้งหมด หกสิบ วินะครับ ตามที่เขาบอกไว้ ผมไม่แน่ใจว่า cooldown เท่าไหร่นะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองตีดูนะฮะ ผมไม่รู้ว่าจะ cooldown ทั้งหมดเท่าไหร่นะ โอเคครับผมว่า cooldown เท่าไหร่นะครับ เรามาดูกัน ก็คือ cooldown ทั้งหมด หกสิบ วินะครับ ถ้าเกิดใช้เอง cooldown หกสิบ วิ แต่ถ้าเกิดโดนลบล้างจะ cooldown สามสิบ วินะครับ ก็คือโดนปรับ nerf ลง หรือว่าปรับดีขึ้นอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ โอเค ผ่านไปสำหรับ Demented Shaman นะครับ ลด cooldown ไป ส่วนดาคอนิกนะครับ ตัวหลักๆเลยที่โดนปรับก็คือดาคอนิกเอ่อเขาบอกว่าสกิลหนึ่งของดาคอนิกรัศมีของเขาจะปรับให้ถูกต้องแล้วนะครับ ก็คือสกิลหนึ่งของดาคอนิกตัวนี้ เมื่อก่อนอ่ะ ถ้าเกิดคนเคยเล่นหรือว่าคนเคยโดนนะ จะเคยแบบมันเป่าปุ๊บ แล้วเวลาเราเดินเข้าไปใกล้เนี่ย เราก็จะโดนสกิลนะครับ ซึ่งผมอาจจะเป็น bug ตรงนั้นผมไม่แน่ใจนะ หรือตอนนี้แก้ไขแล้วแต่เขาบอกว่าปรับให้มันถูกต้องขึ้นแล้วนะครับ นี่ปรับระยะให้ถูกต้องขึ้นแล้วเห็นไหมก็จะไม่โดนตามแบบคือไม่โดนไม่โดนปกติมันจะเลยไปหน่อยนึง แต่ตอนนี้ปรับให้แล้วนะครับ ว่าไม่โดนแล้วจะโดนแบบระยะของมันพอดีนะครับ แล้วก็สกิลของเขาสกิลสองนะครับลด cooldown เริ่มนับจากที่มังกรล่อนลงตำแหน่งเป้าหมาย ก็คือผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ก็คือปกติอะถ้าเกิดเราเราบินไปป้อมนอกใช่ไหมครับ นี่มันจะ cooldown สามสิบวิอ่าเห็นไหมครับว่ามัน cooldown สามสิบวิแต่พอเราลงปั๊บ cooldown จะกลับมาสามสิบวิเหมือนเดิมนะครับ เออ cooldown จะลงตอนมันจะเริ่มนับตอนที่ถึงเป้าหมายนะครับ ก็คือถึงพื้นนะครับ นี่นี่เห็นไหมปึ๊บสามสิบวิตอนนี้เหลือยี่สิบแปดแต่ต่อให้ลงปั๊บก็กลับมา cooldown สามสิบวิเหมือนเดิมนะครับ ก็คืออ๋อเอ้ยมันปรับตรงรอบๆด้วยนะเนี่ยเหมือนกับปรับอ่าเขาเรียกอะไรปรับเอฟเฟกต์ให้มันเหมือนสงกรานต์นะครับ ก็คือสรุปก็คือพอล่อนลงปั๊บจะ cooldown สามสิบวินั่นเองตามนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดออก staff มาก็ cooldown เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าใช่ไหม อ๋อ cooldown เมื่อก่อนสิบวิแต่ตอนนี้เพิ่มเป็นสิบห้าวิแล้วนะครับโอ้โหเมื่อก่อนบินแบบรัวๆแต่ตอนนี้บินรัวๆไม่ได้แล้วนะครับก็คือ cooldown สิบห้าวิเพิ่มมาสิบห้าวินะครับ เออระยะเวลาด้วยลดระยะเวลาด้วยก็คือ skill สองของเราเนี่ยมันจะมีไฟอยู่รอบตัวนะครับนี่มีไฟอยู่รอบตัวแบบนี้บึ๊บจากแปดวิเหลือหกวินะครับ อืมก็ถือว่า nerf ลงไปนะ nerf ลงไปค่อนข้างสูงเลยแล้วก็เมื่อใช้ Staff of the Master เท่านั้นระยะเวลาที่สิ่งก่อสร้างที่จะโดนโจมตีเบาลงลดลงจากสิบหกวิเหลือสิบสองวิก็คือป้อม จะลดลงจากสิบหกวิเหลือสิบสองวินะครับ คิดภาพออกไหมก็คือเนี่ยจากเกราะป้องกันที่ขึ้นมารอบป้อมตรงนี้จากสิบหกวิจะเหลือแค่สิบสองวินี่นะครับก็คือโอ้โอเคนะก็พอดีกับ skill ที่รีอะครับมันมันก็ไม่โกงจนเกินไปน่าจะเป็นการปรับสมดุลเอ่อ Staff ก็เหมือนกันนี่สิบห้าวิใช่ไหมครับพอถึงบ้านปั๊บก็จะกลับมาสิบห้าวิเหมือนเดิมนะครับไม่เปลี่ยนแปลงใดๆนะครับ โอเคก็สำหรับมังกรก็สรุปได้ตามนี้นะครับ แล้วก็ ระยะเวลาของ ulti ลดลงจากยี่สิบวิเป็นสิบห้าวิก็คือ ulti เนี่ยจะอยู่ได้แค่สิบห้าวินะครับปรับปรับลงปรับลงไปค่อนข้างปรับลงแหละเออปรับลงแหละ นะปรับลงแล้วแต่แต่ว่าความถี่ในการโจมตีจะโจมตีทุกๆอ่าหนึ่งครั้งในเวลาหนึ่ง สองวินาทีนะครับก็คือปกติเนี่ย สองจุดห้า วิจะโจมตีหนึ่งครั้งแต่ต่อไปจะโจเอ้ยแต่ต่อไปแต่ต่อไปเนี่ยจะโจมตีทุกๆหนึ่งครั้งทุกๆสองวินะครับนี่ก็คือแบบนี้ ปุ้มขึ้นมาแล้วก็จะโจมตีหนึ่ง สอง นี่เห็นไหมก็จะไวขึ้นหน่อยนึงนี่ก็จะไวขึ้นหน่อยนึงนะครับตามนี้แล้วกันนะ ประมาณนั้นประมาณนั้น โอเคก็อย่างที่เห็นแหละครับสำหรับมังกรก็จบลงไปนะครับมาตัวที่สามวิสเลเยอร์นะครับซึ่งปรับให้เก่งค่อนข้างค่อนข้างเก่งแหละคือ skill หนึ่งนะครับเปลี่ยนจากเวลา stun ศูนย์จุดห้า หนึ่ง หนึ่งจุดห้า สอง เป็น ศูนย์จุดแปด หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดหก สอง ก็คือช่วงต้นเกมจะ stun นานขึ้นนิดนึงนิดนึงนะครับ อืมนะก็คือ stun นานขึ้นนิดนึงนิดนึงแหละก็ถือว่าเนี่ยโดยเขาสรุปมาให้ว่าเปลี่ยนแปลงโดยรวมก็คือ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดเจ็ด สองจุดหนึ่ง สองจุดห้า จาก หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่ง เอ้ย หนึ่ง หนึ่งจุดห้า สอง สองจุดห้า นะครับก็คือมันมันจะมีจังหวะที่เขาเรียกว่าอะไรอะ stun เพิ่มขึ้นมาอีกเสี้ยววินะครับนี่ก็คือเนี่ยมันก็อธิบายเลยล่ะนี่ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดเจ็ด สองจุดหนึ่ง สองจุดห้า ก็ประมาณนั้นแหละครับ นะก็ประมาณนั้นแหละ นี่ก็ ศูนย์จุดแปด เห็นไหม นี่ ศูนย์จุดแปด หนึ่งจุดเจ็ด อะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปเนี่ยปรับมาเป็น ศูนย์จุดแปด หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดหก อะไรอย่างเงี้ยครับระยะเวลาโดยรวมก็ประมาณนี้อ่าตามนั้นนะครับก็ก็นะก็ถือว่าดีช่วงต้นเกมถือว่า normal ถือว่าเป็น support ที่โอเคเลยนะครับเพราะว่า skill เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะทำการ stun ได้ค่อนข้างดี นะครับน่าจะน่าจะโอเคนะสำหรับวิสเล normal เป็นเป็นเป็นอะไรที่เนี่ยหนึ่งจุดสอง ขึ้นเรื่อยๆครับ หนึ่งจุดหก แล้วก็ตามด้วย หนึ่งนี่อย่างเงี้ยแหละโอเคก็ถือว่าโอเคนะปรับปรับปรับช่วงต้นเกมให้ stun นานขึ้นครับแล้วก็ ความเสียหายเวทเพิ่มขึ้นจาก หกสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ สองร้อย สองร้อยหกสิบ เป็น แปดสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ สองร้อย สองร้อยหกสิบ ก็คือช่วงต้นเกม damage จะเยอะขึ้นนั่นแหละครับ ก็คือปรับแค่ช่วงต้นเกม ส่วนช่วงหลังเกมไม่เท่ากันหมดนะครับอืมแต่ช่วงต้นเกมนี่ก็คือปรับให้ skill เพิ่มขึ้นมา damage เพิ่มขึ้นมาอีกน้อยนึง ก็ถือว่าดีนะ แปดสิบ นี่ก็เป็นค่าเฉลี่ยที่ทำ damage ค่อนข้างสูงนะครับ โอเค แล้วก็ skill สอง ระยะเวลาเปลี่ยนแปลงเวลาที่ศัตรูโดนเสกนะครับ เปลี่ยนแปลงจาก หนึ่งจุดสองห้า สอง สองจุดเจ็ดห้า สามจุดห้า เป็น สอง สองจุดห้า สาม สามจุดห้า ก็คือเพิ่มมาอีกอย่างละจุดห้าหรือประมาณ ศูนย์จุดห้า วิประมาณนี้แหละครับนี่ ก็คือเพิ่มมาหน่อยนึง แต่ก็ถือว่าดีนะ ศูนย์จุดห้า วิในเกมนี้ก็คือเป็นอะไรที่พลิกเกมได้เลยนะครับ ตามนั้นนะครับผม แล้วก็ cooldown เปลี่ยนจาก สิบสาม วิโดยเวลทุกเวลเป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด สิบสาม นะครับ ตามนั้นก็ประมาณนี้แหละครับวิสเลเยอร์ก็คือช่วงสรุปก็คือช่วงต้นเกมปรับให้เก่งขึ้นนั่นแหละครับ แล้วก็อัปเดต map ต่างๆ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อวตารสามารถติดตามการรีวิวอวตารในช่องผมได้นะครับ จะลงทุกๆวันนะครับผมจนกว่าอวตารจะหมดนะ แล้วก็จะเล่น gameplay ด้วยนะครับ นี่ก็มีเอ่อกินเอ็กซ์อวตารนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวอยู่ติดตามได้เลย แล้วก็สงกรานต์ holiday เป็นเชลช็อคนะครับ ผมเปิดขายวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบอ่าอ่ากินเน็กเปิดขายวันที่ สิบสอง เมษายนถึง ยี่สิบหก เชลช็อคเปิดขายวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด ขออภัยที่พูดผิดนะครับ แล้วก็เอาวิสเลเยอร์สงกรานต์วิสเลเยอร์นะครับ ก็จะเป็น สิบหก ปิดขายที่ สามสิบ นะครับ ถ้าเกิดสะสมสงกรานต์เซตเอฟเฟกครบเนี่ย ก็จะมีเอ่อเขาเรียกอะไร จะมี เอ่อเป็นแป้งดินสอพองที่บินอยู่รอบตัวผมไม่แน่ใจนะครับ ก็จะมีครบเซตของมันก็จะมีอะดรีนาลีน สองพันสิบเจ็ด บอมบาเดียน กินเน็ก เชลช็อค แล้วก็สเลเยอร์นะครับ สองพันสิบเจ็ด นะครับ ตามนี้ อืม ตามนี้นะครับ แล้วก็เทศกาลอีสเตอร์นี่ที่จะเข้ามาถึงนะครับ ติดตามได้เช่นกันผมรีวิวแน่นอนนะครับ มีแม็กมัดมีแม็กมัดล่างนี้นะครับ เปิดขายวันที่ สิบแปด มีแทมเพสล่างกระต่ายเปิดขาย ยี่สิบเอ็ด แล้วก็เสียงมิกุนะครับ เปิดขายวันนี้วันที่วันที่ สิบสอง เมษายนนะครับ ปิดขายวันที่ หก มิถุนายนนะครับ แล้วก็ Revenant Wendigo นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนเตรียมตัวดูรีวิวได้ Wendigo ผมชอบมาก ค่อนข้างที่จะ เออ Wendigo จริง <coughs> นะครับ แล้วก็เวลาตายของคองกอจะบ่งบอกได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ตามนั้นส่วนอะไรอื่นๆผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ทุกคนลองไปอ่านกันดูเพิ่มเติม ผิดพลาดประการใดก็ลองไปอ่านดูนะครับ ส่วนอลูน่าอันนี้ผมก็ข้ามไปเพราะว่าเป็นโหมดเตะบอลผมไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วอารักหน้านะครับ นี่สามารถกดใช้แสดงผลหรือไม่ก็ได้โดยกดซ้ำที่ skill อีกครั้งนะครับ เดี๋ยวเสียงมิกิผมจะรีวิวนะครับ เดี๋ยวมาดูรีวิวอวตารก่อน เอาเอาดูรีวิวการปรับก่อน ก็คือเนี่ยอารักหน้านะครับ เมื่อก่อนเราต้องกดคลิกขวาใส่ skill หนึ่งทำให้มันลำบากในการ fight ครับ ต่อไปแล้วกด Q สองครั้งนะครับ skill สอง skill หนึ่งของเราจะทำให้ตีอัตโนมัตินะครับ นี่เห็นไหม skill หนึ่งของเราจะตีอัตโนมัติเลย กดกดอีกสองครั้งเพื่อปิดนะครับ นี่กดสองครั้งเพื่อเปิด กดสองครั้งเพื่อปิดสองครั้งเพื่อเปิดสองครั้งเพื่อปิด เห็นไหมครับ มันสะดวกมากตามนั้นนะครับผม โอเค ปรับประมาณนี้แหละ ซึ่งเมื่อก่อนมันปรับได้ตอนนี้ก็ปรับมาเป็นปกตินะครับ Blood Hunter จะไม่สามารถใบ้ตัวเองหรือว่าใบ้ศัตรูใบ้ใบ้ใบ้ทีมเราได้นะครับ แต่ใบ้ศัตรูได้แต่ใบ้ตัวเองไม่ได้นี่นะครับ ปรับให้ใบ้ไม่ได้นะครับ Blood Hunter แต่ใบ้ศัตรูได้ปกตินะครับ โอเค แล้วก็ Bubble แก้ไขตอนตายอย่างถูกต้อง อ่า Keeper แก้ไขนั่นผมก็ไม่แน่ใจนะครับ Master of Arms แก้ไขนู่นนี่นั่นผมก็ไม่ขอข้ามไปแล้วกันผมไม่ชัวร์ แล้วก็ Myrmidon แก้ไขเช่นเดียวกันนะครับ ผมข้ามไปอีกเช่นเคย ส่วน Vindicator นะครับ นี่เลย
May the sacred light
skill สองของ
aid in my battle.
Vindicator ก็เหมือนอารักนาครับ ก็คือเนี่ยเรากดใช้นะครับ
My journey has only begun.
ผม พูดชื่ออารูนาหรืออารักนาว่าตอนแรกผมพูดผิดก็ต้องขออภัยนะครับ
In the name of the blind prophet,
ก็คือ skill สองสามารถกดใช้แล้วก็กดปิดได้นะครับ นี่กดใช้อัตโนมัติก็คือกด ดับเบิลยูสองครั้ง
mine is a sacred task.
นะครับผมก็เปิดปิดได้ตามปกตินะครับ
Sacred
ประมาณนี้ประมาณนี้สรุปก็คือ
serve me. The enemy
เอ่อตัวแรก Deeplet Shaman ถ้าเกิดว่าใช้เองจะ cooldown หกสิบวิ ถ้าโดนลบจะ cooldown ทั้งหมด สามสิบ วินะครับ อืม ก็คือ cooldown สามสิบ วินะครับ นี่ปึ๊บ ตามนั้นนะฮะ โอเค แล้วก็มังกรปรับให้เอ่อป้อมที่ได้รับผล นี่โดดลงมาปั๊บ cooldown นับจากตอนที่โดด นี่พอลงปั๊บไม่ได้นับจากตอนที่โดดก็คือ พอลงปั๊บนับ cooldown จากตอนที่ถึงพื้น ป้อมลดลงจากเวลา สิบหก เออจากกี่วิวะ ขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่ไม่แน่ใจ ก็คือป้อมลดลงจากเวลา เอ่อแปดวิเหลือหกวิใช่ไหมใช่ไหมเออจากสิบจากสิบหกเหลือสิบสองวิเออจากสิบหกป้อมเนี่ยจากการป้องกันสิบหกเหลือสิบสองวินะครับ แล้วก็ของเราเนี่ยได้รับการป้องกันลดลงจากแปดวิเหลือหกวิก็ถือว่าไวขึ้นนะครับ ตามนั้น โอเคก็ไม่มีอะไรขึ้นมังกรก็ ulti ก็คือวางวางวางภูเขาไฟแล้วก็ทำให้ตีไวขึ้น แล้วก็จะอยู่ได้แป๊บเดียวตามนั้นนะครับ อะไรอีกอะวิสเลเยอร์ต้นเกมเก่งขึ้นเออที่เหลือก็ไม่มีอะไรเซตสงกรานต์หรือว่าเซตอวตารจะรีวิวอยู่นะครับ ติดตามชมได้เลย แล้วก็รายละเอียดอื่นๆก็มีบิงโกะเซตใหม่นี่นะครับ เป็นเซตสงกรานต์ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ เอ่อนี่ฮอนทัวร์สามารถสมัครได้นะครับ แล้วก็ ไลฟ์ของกาลิน่าแล้วก็เป็นเนลลี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมก็ตามนี้นะครับ สรุปก็คือประมาณนี้ ให้ทุกคนก็ลองไปเล่นดูหรือว่าลองไปเขาเรียกอะไรลองไปปรับเปลี่ยนดูนะครับ ส่วนรายละเอียดยังไงตกขาดตรงไหนก็ต้องกราบขออภัยไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ตกหล่นยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ โอ้ลืมอีกอย่างหนึ่งคือเสียงมิกุนะครับ ไปดูกัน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 
初音ミクです。
นี่นะครับ นี่สมิติกูเดฟเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ นี่เป็นเป็นจากลุงโง่ๆเป็นเสียงเป็นมิกุนะครับ ถ้าใครอยากฟังเพลงสามารถกดได้ตรงตรงนี้นะครับ ดูที่เมาส์ผมนี่นี่ตรงนี้เลยนี่นี่นี่กดติ๊กเข้าไป ก็จะมีเพลงขึ้นมาให้ฟังนะครับ ซึ่งนี่โหลดมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้หน้านี้เลยนะครับ แต่ผมขอปิดนะครับ เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์นะครับ <laughs> เดี๋ยวโดน YouTube แบนเนาะโอเค ก็เสียงมิกุก็จะเป็นแบบนี้
ショーが始まるよ。
อ่านะครับ ผมมารีวิว ดี ไนน์ กัน
てへへ、出ない。
อ่า อันนี้ ดี ไนน์ อันนี้บัตรดัส
さあ、ショーが始まるよ。
อ่า double tap
ダブルタップ。
ค่าสามตัวแฮตทริก
ハットトリック。
ค่าสี่ตัว quad kill
アンコールよんかい
Annihilation
みんな、私の歌を聴いてね。無敵だね。
<laughs>
不滅だね。
อันนี้ Immortal นะครับ โอเค
フルハウスだね。
Genocide ฆ่าทั้งทีม
フルハウスだね。
โอเค smackdown
スマックダウン。
ใคร smackdown แล้วแล้วเขา smack เขาฆ่าเราไม่ได้
うーん、困ったな。
เขามักแต่นะ
もう好きになった？もういじめないで。
อันนี้ออกนะครับ
戻ってきて。コンサートは終わってないよ。
อันนี้เวลาชนะ
ビクトリー、やったー。
Victory อัตรานี้แพ้นะครับ
ディフィート。
โอเค ก็ลองไปตัดสินใจดูเลือกดูเอานะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือไม่ดีแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ก็แต่ผมสำหรับผมผมไม่ซื้อดีกว่า <laughs> ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเกิดจะซื้อได้แล้วแต่ไม่แน่ใจ ก็ถ้ามีผู้ใจบุญนะ แต่ถ้าเกิดนั่นผมก็เลือกที่จะไม่ซื้อเพราะผมก็ไม่ใช่เขาเรียกอะไรไม่ใช่คนที่จะแบบชอบมันมากเกินไปนะครับ กับอนิเมะอะไรอย่างนี้ โอเค ก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ นี่มาแล้วนี่ไง โอเค ก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวนะครับผมไปละ บ๊ายบาย see you later thank you for watching ครับ โชคดีครับ